ความสูญเสีย ศูนย์รวมใจไทยทั้งสิ้น เอาแผ่นฟ้าเอาแผ่นดิน มาห้อมเข้ากับบ่ทอ สาวไทยเสียพระพอผู้เคยปกกีดเก่า แรงเศร้าได้ซึมซ้อม พ่อแผ่นดินเคยตอนตุ่ม หุ่มมัวไทยประชา สิหาใช้ในโลกา เปรียบดังองค์พระชงใด สิหาใช้ในโลกลาเสมอดังพระทรงยศเจ็ดสิบปีงามงดอยู่ยาวยานใด ในข้าวนี้คือดวงแดสีดับดินมาสูญเสียพระภูมิน ใจไพฟ้าสลายลม ที่สิบสามตุลาคมศกสองห้าห้าเก้า แสนเศร้าบ่สวงเศร้า อะไรเด้แสนอะไรพระบาทเจ้าพอฟังข่าวสวรรคตน้ำตาหยดดินลง บ่ขาดสายนอหำนา ประชาชนเคยใส่ซองถวายพระพรในวันพอได้แต่นั่งคอยรอแงนหน้าขึ้นท้องฟ้าพากันให้เจ้าใส่กัน สิ้นพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนั้นหัวใจสั่นได้ฟังคำ ย่ามแถลงการมาหน่วยตา ต่างน้องนาม ทุกทุกคนคอยติดตามพระอาการพระองค์ไทยพระประชวนล้วนเป็นห่วง องค์ในหลวงเสด็จเน่าอยู่ยัง ของขาอยู่บ่เป็นลูกพ่อหลวงทุกทุกคนคือหัวใจสิหยุดเต้นว่าวุ่นวังเว เสียดายเด้ น้ำตะพังเป็นสายแหลกสลายในยามนี้ ผืนแผ่นดินสยามนี้พระผู้มีเคยเหยียบยาง ทั่วทินดานทุกทั่วแขนเสด็จเยี่ยม มูลประชา สิหาใสในแดนลาเสมอเปรียบบ่มีเหมือน ยามเสด็จสู่ฟ้าเหลือแต่รอยพระบาทกับพระราชกรณียกิจเกินที่พันลานาใด พระราชธรรมนำทางให้ประชาไทยได้สืบต่อ ขอนำห้อยองค์พระพอหักแพงกันให้มัน ถวายพระเอ อยู่ดีม่าน รักษาเมืองและบ้านให้เหนือกว่าชีวิตให้คิดทำแต่ความดีสร้างกุศลใส่แจงอุทิศแข้งแปลงสร้างแนวทางสัมมาชีพคือปฏิองค์พ่อใด จุดให้เจ้าแผ่นดิน สาธุเด้อพระรัตนตรัยตลอดสิ้นมวลมาเราเทวดาพร้อมพระสยามเทวาแห่งนาครเมืองเกวขอวันท่ากราบลงเลวน้อมชีวิตอธิษฐานตราบใดจักรวาลบ่ทันหังสิกล่าวสัจจาไว้ ชาติภพใดหรือพาไปจนจอดหอดสิ้นดินฟ้า สิบ่มีเกิดมาในชาตินี้ข้าพระบาทมีบุญหลายได้เกิดกายมาทันชัดรัชกาลที่เก่าข้าพระพุทธเจ้าปวงชาวไทยในผืนแผ่นพระเสด็จกับเมืองเมนแสนลำพันทั่วลาอะไร น้อมทรงถวาย ข้าแผ่นดินลาแผ่นดินเมื่อเมืองฟ้าปวงประชาน้ำตาลัง แนมเบิ่งหลังหันเบิ่งหน้าน้ำตาย้อยเจ้าใส่กันกราบพระบรมโกศแก้วทุนขอน้อมทรง ข้าพระพุทธเจ้า หมอลำฉวีวรรณ ดำเนินศิลปินแห่งชาติในนามคณะผู้จัดงาน หมอลำร่วมใจแสดงความอาลัย องค์ในหลวง ขอกราบลาลงทอนี้พระองค์ท่าน สู่สวรรค์พระองค์ท่าน สู่สวรรค์ คันลัง โอ้ยน้องน้อง โอ้ย โอ้ โอ้ย เด้อ